สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับวันนี้ จะมาพูดเกี่ยวกับนกกระทากันนะครับ เราพามาชมโรงไข่เชื้อกันนะครับ ของเดชาฟาร์มนะครับ วันนี้จะมาคำนวณนะครับ อาหารนกกระทานะครับที่เราจะต้องให้ในแต่ละวันนะครับ นกกระทาก็จะมีฝั่งทางขวามือนี่ที่เห็นนี่จะโล่งเลยนะครับชุดนี้ปลดไปแล้วครับ แล้วก็จะมีอยู่ข้างล่างครับข้างล่างจะเป็น ไข่เชื้อนกขาวครับ ต้องขออภัยนะครับเสียงห่านดัง ดังมากเลย แถวล่างนะครับของชั้นนี้ จะเป็นนกขาวนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเสียงห่านดังครับ <laughs> ตอนนี้ก็จะมาให้อาหารนกกันนะครับ การคำนวณนกกระทานะครับว่าวันหนึ่งครับจะกินอาหารตัวหนึ่ง กินอาหารเท่าไหร่นะครับ สำหรับมือใหม่ด้วยนะครับที่ยังเริ่มเลี้ยงครับหรือหัดเลี้ยงนะครับการคำนวณอาหารนะครับในแต่ละวันนะครับว่านก1วันนะครับจะกินอาหารเท่าไหร่นะครับ ใครอยากรู้มาหาคำตอบกันเลยได้นะครับ ครับก็ นกครับ1ตัวนะครับที่เห็นนี้1กรงนี้ครับผมจะมี แบ่งกลางนะครับแบ่งกลางตรงนี้ นี่ แถวหนึ่งครับจะมี1 2 3 4แถวนึงจะมี4ขั้นนะครับที่กั้นไว้ครับ จะมี4ล็อก ครับใน1ล็อกครับผมก็จะใส่นกอยู่ที่ประมาณช่วงนี้ ร้อนไม่เท่าไหร่นะครับประมาณ21ตัวนะครับ ตัวเมีย21ครับตัวผู้ตอนนี้ก็7ผมใช้1ต่อ3นะครับตัวผู้ผสมแล้ว ตัวผู้7ครับแล้วก็ตัวเมีย20กว่าตัว1ต่อ3นะครับ ก็นกทั้งหมดนะครับก็จะอยู่รวมทั้งนกขาวด้วยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ600ประมาณ616ตัวครับ เพราะว่ามันก็มีการตายไปมั่งนะครับแต่ก็ไม่เยอะ ลองคิดคร่าวๆกันนะครับคิดตามผมกันนะครับว่าเราจะคำนวณนะครับนกในแต่ละวันกินอาหารเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็จะให้อาหารตอนเช้านะครับ นก1ตัวนะครับจะกินอาหารอยู่ที่ประมาณนะครับ 0.5 กรัมครับ25 กรัมครับตัวหนึ่ง นี่ครับ25 กรัมต่อตัวแล้วก็1วันนะครับจะกินอาหารอยู่ที่25 กรัม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ1ตัวจะกินอาหารอยู่ที่25 กรัม เราก็คำนวณเลยนะครับ คำนวณตามเลยนะครับก็ของผมอยู่ที่ประมาณ616ตัวนะครับจะกินอาหารอยู่ที่ประมาณ1วันจะกินอาหารอยู่ที่ประมาณ15โล 15.4 คร่าวๆนะครับตีสัก15โล นี่ครับแล้วก็ จากของผมนี่ผมจะใส่เป็นเต็มรางเลยนะครับให้เขากินนะครับจะได้ไม่ขาดครับเพราะว่านกจะกินอาหารตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับทั้งวันทั้งคืนครับว่าได้ ไข่เชื้อก็แพ็คไปหมดแล้วครับเก็บไปเมื่อเช้าแล้วนะครับจะเหลืออยู่ไม่กี่ใบเองนะครับ ส่วนมากจะเหลือแต่นกขาวนะครับนกขาวก็ รอส่งนะครับเพิ่งเก็บไปเมื่อวันก่อน แล้วก็เมื่อเช้านี้ครับก็จะเหลืออยู่ไม่มากกันนะครับไข่เชื้อที่อยู่เห็นอยู่นี้ จะแยกกันนะครับส่วนข้างล่างจะว่างครับเพราะว่าผมไม่อยากเอานกขาวไปรวมกันต้องแยกไว้ครับ เดี๋ยวเผื่อไข่ไปปนกันนะครับ ส่วนมูลเพื่อนๆถามว่าจะเก็บได้ตอนไหน ถ้าขยันหน่อยนะครับก็ ช่วงนี้หน้าหนาวก็ นกอาจจะขี้ไม่ค่อยเยอะนะครับกินแล้วก็ขี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อย่างของผมจะเก็บ ไม่เกิน3วันนะครับจะเก็บมูลนกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเลยนะครับพื้นทั้งรางอาหารแล้วก็รางน้ำนะครับ เพราะว่านกเขาจะกินอย่างที่ผมทำคลิปไปนะครับนกที่ให้น้ำอัตโนมัติแบบของผมนี่ จะต้องหมั่นทำความสะอาดบ่อยมากเลยนะครับ ไข่เชื้อนะครับ อยากแล้วก็ กลางคืนนี่ต้องเปิดไฟไว้ไหมนี่ครับ ของผมจะมีโซลาร์เซลล์แล้วก็หลอดไฟด้วยครับเพราะว่า มันมืดนะครับผมก็เลยเปิดตอนนี้เพราะว่าผมจะมีโซลาร์เซลล์ครับเปิดไว้ทั้งวันเปิดไว้ทั้งกลางคืนเลยนะครับเพราะว่าจะติดอัตโนมัติ แล้วเพื่อนๆถามว่ากลางคืน ต้องมี ไฟก็คือไฟนะครับต้องเปิดไว้ครับของผม จำเป็นนะครับเพราะว่านกเขาจะกินอาหารทั้งวันนะครับทั้งคืนด้วยนะครับบางตัวก็ สลับกันกินนะครับกินบ้างไม่กินบ้าง แล้วก็ส่วนน้ำนะครับห้ามขาดเลยนะครับสำหรับนกยิ่งหน้าร้อนนี่ถ้านกขาดน้ำไปนี่โห ตายเยอะมากนะครับอันนี้ผมจะเป็นถ้วยให้น้ำอัตโนมัตินะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ยัง กำลังเริ่มเลี้ยงหรือกำลังศึกษานะครับ ก็มาบอกเป็นแนวทางนะครับ บางคนถามว่าทำไมไม่เลี้ยงไข่ลม ไข่ส่งตลาดนะครับ เพราะว่าผมอยู่สระบุรีนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ เขาจะขายไข่ไม่เหมือนกันนะครับ ของผมนี่จะส่งอยู่แค่65%ผมว่ามันไม่คุ้ม แล้วผมก็ลดจำนวนนกลงครับ แล้วก็มาทำนกเชื้อ ไข่เชื้อเอานะครับ อย่างถามว่านกขาวนี่ ไข่นี่ฟองละเท่าไหร่นะครับสำหรับที่ลูกค้าจะเอาไปฟักนะครับ ไข่เชื้อจะอยู่ที่ฟองละ1บาท80 ตังค์นะครับสำหรับนกขาวนะครับ ไข่เชื้อนกขาว แล้วก็ไข่เชื้อนกกระทาลายครับเรียกกันนกกระทาลายเลยก็ได้ครับ นกกระทาลายนะครับ ก็จะขายอยู่ที่1บาท40 ตังค์นะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าส่งนี่ถ้าสมมุติ100 ฟอง ค่าส่งก็ประมาณ100 บาท มันก็ขึ้นอยู่แต่ละจำนวนฟองนะครับว่าเราจะสั่งกี่ฟอง กี่ร้อยไปนะครับ เพราะว่าสตาร์ทเริ่มต้นที่100 บาทนะครับ หากท่านใดที่สนใจไข่เชื้อสำหรับฟักนะครับ ติดต่อเดชาฟาร์มได้นะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับ ความรู้ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าหากคนที่สนใจก็ ไม่รู้หรือว่าต้องการคำแนะนำนะครับ ผมยินดีนะครับ ฟรีนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ครับก็วันนี้ มาทำคลิปให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็ นกหนึ่งตัวนี่จะกินอาหาร 25 กรัมเลยนะครับ แล้วผมก็จะให้อาหารแล้วนะครับ ครับก็ฝากติดตามเดชาฟาร์มด้วยนะครับ อยากให้รีวิวใน ด้านไหนของในฟาร์มนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรืออยากสอบถามนี่ยินดี ให้คำแนะนำนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ครับเดชาบุตรดีนะครับ หรือโทรนะครับ 0982864013 แล้วก็ Facebook แฟนเพจนะครับเดชาฟาร์มสระบุรีนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ